วันนี้นะมาเอาใจวัยรุ่น 4 สูบเรียงนะฮะหรือว่า 650 เอื้ออาทรนะโคตรเยอะเห็นไหมแถวนี้โคตรเยอะเลยนะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 4,000 กลางๆ ถึง 5,000 ต้นๆ เท่านั้น อย่างเช่น CBR 650F ตัวนี้นะฮะ 650 เอื้ออาทรฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 4,800 60 งวดเท่านั้น หรือว่าอย่างเช่นตัว R ตัวนี้ฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 ต้นๆ ประมาณไม่เกิน 5,300 นะฮะ 60 งวดฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะ 650F 650R ตามมาเลยนะฮะสวยๆ 4 สูบเรียงเสียงโคตรหวานแล้วก็หวานๆเลยนะ เอาไงว่าแม่งเป็นรถที่แบบว่าเอื้ออาทรหรือว่าราคาที่มิตรภาพนะออกง่ายออกฟรีดาวน์ได้เลย มีบริการภายในมีเป็นสัญญาทั่วประเทศ ไม่ว่าลูกค้าอยู่อำเภออะไรฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนภาษีพรบและแถมไม่พอนะ เรื่องการ service ร้าน BOY ไม่เคยทิ้งลูกค้า อย่างเช่นรับประกัน1เดือนเต็มๆคือไม่จำกัดกิโลเมตร อย่างเช่นลูกค้ามีปัญหาอะไรเคลมฟรีทุกอย่าง ประมาณเนี้ยรับประกันเครื่องยนต์นะอย่างเช่นเครื่องยนต์ไปถึงปุ๊บมีปัญหาอะไรรับประกันเต็มที่นะฮะไม่ว่ายางหน้ายางหลังทั้งหมดเกิน 50% เปลี่ยนให้ฟรีทุกอย่างเอาง่ายๆว่าโคตรคุ้มฟรีค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบไม่พอแถมฟรีค่า service ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศอีกคุ้มแค่ไหนฮะก็ใครที่บอกว่าอยากออกรถบิ๊กไบค์นะฮะนึกถึง BOY นะไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากสนใจทักหา BOY ได้เลยกดลิงก์ตะวันเข้ามาได้เลยนะครับ